ปัจจุบันนี้ใครๆก็คำนึงถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานก่อนเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook เองที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการเปิดตัว Drone ที่จะบินเพื่อกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ที่เข้าถึงยากแล้วก็ห่างไกล หรืออย่าง Google เองก็มีโปรเจกต์ร่วมกับทางอินเดียนะคะ ที่จะไปติดตั้งฟรี Wi-Fi บนรถไฟที่จะขับเคลื่อนไปในทุกๆที่ของประเทศด้วยเช่นกัน และก่อนหน้านี้เองนะคะ ทาง Google ก็เคยเปิดตัวโปรเจกต์ Loon มาแล้ว ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ไอเดียคล้ายๆกันค่ะ ในการที่จะส่งบอลลูนให้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมาให้กับคนที่อยู่ตรงภาคพื้นดินได้ใช้งานกันนะคะ ล่าสุดดูเหมือนว่าผู้ที่พัฒนาโปรเจกต์ Loon เนี่ยจะขยาย scope การครอบคลุมออกไปอีกหนึ่งระดับ ด้วยการพยายามจะทำ Drone คล้ายๆกับของ Facebook เนี่ยแหละค่ะ เป็น Drone ที่อาศัยพลังงานจากแสงอาทิตย์ บินขึ้นไปเพื่อกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตลงมาให้กับภาคพื้นด้านล่าง กับโปรเจกต์ SkyBender แต่ว่าสัญญาณที่ว่านี้ไม่ใช่สัญญาณอ่อนๆนะคะ เป็นสัญญาณ 5G เลยทีเดียว ซึ่ง 5G ที่ว่านี้เนี่ยจะเร็วกว่า 4G ถึงประมาณ 40 เท่าด้วยกัน โดยคลื่นที่เลือกใช้ก็คือมิลลิมิเตอร์ค่ะ โดยเขาบอกว่าคลื่นตัวนี้เนี่ยจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการอินเทอร์เน็ตเลยก็ว่าได้ แต่มันก็ยังติดปัญหาอยู่ที่ว่าแม้คลื่นนี้จะดีส่งสัญญาณได้ แต่ว่ามันเป็นคลื่นสั้น ซึ่งอาจจะถูกรบกวนจากสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นหิมะฝนตกหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้การส่งสัญญาณอาจจะไม่ดีมากเท่าที่ควรนะคะ งานนี้ทางผู้พัฒนาเขาก็เลยคิดทางแก้ไขค่ะ โดยการที่จะเอา Drone ไปรับสัญญาณแล้วก็ส่งต่อรับสัญญาณแล้วก็ส่งต่อ จนมาถึงภาคพื้นดินให้ได้ใช้กัน แบบนี้ก็น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีนะคะ แต่ว่าโปรเจกต์นี้ไม่ใช่ Google เป็นคนแรกที่คิดค้นขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 2014 ภาครัฐของทางอเมริกาอย่าง DARPA เนี่ยเขาก็เคยคิดค้นที่จะใช้อะไรแบบนี้แล้วเหมือนกัน แต่กระนั้นจุดมุ่งหมายของ DARPA ก็คือใช้เพื่อการทหารในการติดต่อสื่อสารส่งข้อมูลกับทหารที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล เพราะว่าต้องการให้ข้อมูลนั้นมีความเสถียรแล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนของ Google เองนะหลังจากนี้คงต้องมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดโปรเจกต์นี้พัฒนาจนเต็มรูปแบบแล้ว ทาง Google จะเอาไปใช้ให้บริการในพื้นที่ไหนอย่างไรบ้าง จะมีแว็บมาที่ประเทศไทยบ้างหรือเปล่า อันนี้ต้องคอยลุ้นกันนะคะ